สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมเหรียญเก่านะครับ เหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับ วันนี้มีเหรียญที่จะนำมาให้ชมนะครับ วัตถุประสงค์ไม่มีอะไรครับ ก็ให้ดูความสวยงามของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญรวงข้าว 50 สตางค์และก็ 25 สตางค์นะครับ เหรียญรวงข้าว 50 สตางค์ผลิตปีพ.ศ. 2523 นะครับ ผมไม่มีนะครับ พอปีพ.ศ. 2520 ที่เป็นเหรียญ 50 สตางค์นะครับ คงจะหายากนะครับ ถ้าหากมีก็ยังเป็นที่กังขากันอยู่ครับว่ามีการผลิตออกมาหรือไม่นะครับ และก็เหรียญรวงข้าว